เหตุบน บูรพาวิถี ทิศทางฝั่งมุ่งหน้าไปชลบุรีนะครับก่อนลงบางวัว1 กม.นะครับเป็นหลักกิโลเมตรที่36เป็นรถบรรทุกแก๊สบรรทุกถังแก๊สนะครับ เป็นรถ6ล้อเล็กบรรทุกถังแก๊สนะครับ ยางระเบิดเขาบอกว่ายางระเบิดนะ พลิกตะแคงเลยครับ เนี่ยเทถังแก๊สมานะครับเทถังแก๊สมาตอนนี้เรา โฟเอาไว้นะครับ ก็ปล่อยให้แก๊สนะครับปล่อยให้แก๊สหมดไปก่อนนะครับเราแยกออกมาแล้วนะครับตอนนี้ มีเสียงแก๊สรั่วอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แก๊สเต็มทุกถังเลยแก๊สเต็มทุกถังเลย เห็นนะครับว่า มีรอยของยางนะครับ ยางระเบิดแล้วก็เสียหลักอย่างเห็นได้ชัดนะครับบนบูรพาวิถี หลักกิโลเมตรที่36นะครับขาออกก่อน ลงบางวัว1 กม.ในจุดเกิดเหตุนะครับยังเห็นร่องรอยของ ยางระเบิดนะครับรถบรรทุกแก๊ส รถบรรทุกถังแก๊สใหญ่นะครับ นี่ครับร่องรอยของยางระเบิดเห็นได้ชัดนะครับ เป็นรอย เป็นบนบูรพาวิถีหลักกิโลเมตรที่36ขาออกนะครับมุ่งหน้าชลบุรี นะครับในภาพจะเห็นว่ารถนั้นเสียหลัก ยางระเบิดแล้วก็เสียหลัก ไปพลิกตะแคงเทถังแก๊สหมดเลยนะครับเนี่ยก่อนลงบางวัว1 กม.นะครับ มีผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย เนี่ยยางเป็นอย่างเงี้ยครับ ยางเป็นแบบนี้ล่อนออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ของดีๆนะเพราะรถเราบรรทุกหนัก นะครับ รถเราบรรทุกหนักใช้ของดีๆยางดีๆนะครับ ยิ่งบรรทุกก๊าซไวไฟอย่างนี้นะครับควรจะต้อง ใช้ยางที่มันดีหน่อย นะครับ